สวัสดีจ้าป้าลุงไปสู้ๆทุกคนนะจ้า
กินหอยแครงพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ซื้อหอยแครงมา
ไปแค่หอยแครง
<coughs> ให้สาวอ้นน้อยซื้อหอยแครงมาสู่กันกินพี่น้องยามแลงเอ้า ลูกสาวก็ได้
ทับมักแตงกระหลุดเมินหลานสาวกับพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่โดนัทค่ะ
แค่
คันแซ่บแล้วว่าสะอ้นข้าวสวรรค์มันนี่สะอ้นสิซื้อมาให้ตลอด ร้านมาเจ้อะมากิน
นี่หอยเนี่ยเอาลูกอ่ะ
แม่จีดเพิ่นอยู่กับร้านนะพี่น้องเด้อ เอาตัวค่ะ เอาจานทองบ่ เอาบ่ จึงบ่ย่อยอันนี้ล่ะ
เอา นั่นแหละย่อยนี่ได้
จึงบ่ย่อยนะพี่น้องเนาะ
เอาลูกอ่ะ มาแกะให้กิน จะง่าย เนาะ แกะให้ลูกสาวก่อนพี่น้อง กะหน้ากับผม ไปนั่งเล่นเฮือนเซาแปงบุเด้อพี่น้องเด้อ
พอหน้าไปนอนไม่ใช่ไม่หับเป็น ส่วน เจนในเขาจีดแล้วกำ นั่งกับน้องอยู่ก็นั่งให้นอน
นั่งก้มย่องให้นอน ขึ้นมาลูก กินแม่ข้าวกินกับปลาทูฮะดิเอ้า
จางเนาะ
กินข้าวเลย
ปิ้งออกมาเขาตักเจ้าบ่แล้วเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อหอยแครง
มาสาวมาแม่ ป้ามาหันแล้วบ่ได้ให้ก็มาโลด
เอาดิล่ะ
เออ
เอา
แล้วก็จำดุอยู่โรงเรียน
โอน บ่อยากสุก
อยากทุกบ่ ต้องเติบไปเลยเขาลวก
กินปลาลูก <laughs> แนมหลอกแหลกหลอกแหลกได้คันว่าหอยบ่สุก
ทุกข้าวให้ลูกนะฮะ
เอ้าใกล้ๆมันตกเอ้าเฮ้ย
อายุ
เอาได้อยู่
ให้แต่แม่เฮ็ดให้
มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เอื้อยมนก็กินหอยแครงเอื้อยอ้นก็กินหอยแครงมัน
เพิ่นน่ะหอยใหญ่เพิ่นกิน หอยแครงใหญ่ ทางนี้กินหอยแครงน้อย
ไปทำงาน
แจ่วนะเอาไว้เด้ออ้นเด้อ
แซ่บบ่
ไปห้องแท้
แซ่บเอาไว้กินกับ มันผสมค่ะ
ห้องแท้
หอมบะ รู้สึกว่ามันจะกินกับกินมากี่เฮา บวมออกบวมออกพี่น้องเอ้ยจะให้ลดได้นะได้เนาะอ้น
รวมแต่ละคลิปมีแต่คลิปกิน
มีที่เห็ดเด้จ้ะลูก
แต่อ้นงับมันอย่าง
ให้แม่เห็ดเด้ ไปใส่กับบ่ได้ ทาน้องเจ้า
น้องเจ้าให้
บ่มีน้องแม่ก็เหงา เจ้าไปโรงเรียน แม่นบ่
เลย
เจ้าไปโรงเรียนแม่จะบอกกับไผ มีน้องแม่ก็บอกกับน้อง เจ้าแม่เฒ่าจีดเมื่อน่ะ เงียบบัดนี้
ไม่เอาจีดมานี่เงียบ มันไม่เอาจีดมานี่บ่เงียบเลย
มันกำลังเป็นหอยแครงต่อโอ้นั่นนี่ลูกมัน สองอัน
หอยเชิญหอยนี่อันนี้ก็คือกัน
แม่ก็ตื่นแต่เช้าแล้วนึ่งข้าวให้เจ้ากิน ไปโรงเรียน
แม่นนะ
มันไม่รู้ป่ะ
อ้าวโอนกินได้บ่จ๊ะแม่
อืม
หึ
อืม
บ่ได้บ่
อืม
นี่มันเป็นอยู่ในนี่ ต่อออกจากนี้อันนี้แหละเป็นหอยแครงต่อเขาอะ เด็
มันไม่รู้
ลูกบ่จ๊ะลูกหอยแครง
กินข้าวเด้อลูกเด้อ
เลย
เก่าเลยล่ะเรียนหนังสือเก่งๆอันนี้เพิ่นเอา
แพงเนี่ยโล55บ่โอน
55ตะกี้เขาซื้อโลเท่าไหร่40เนาะ
เงินออกจังเอาให้ ผ่าน้องสาวซื้อมาพี่น้อง
หายมากินนำกัน ที่เจ้าก็ซื้อเขากินเขามีเขาก็ซื้อเจ้ากิน
ซื้อปันกันกินแต่กับน้อง เขาจีดบ่มากินนำเนาะ ซื้อหอยแครงมาสู่กินผัด
มื้ออื่นเขาเสียนะ เอาปลาหมึกมาลวกกิน
ซื้อปลาหมึกนำบ่ฮะ จำ
ตำบ่ ย่านไปแล้วเฮือนสร้างไว้อีกละมือนะ มาแล้วจะว่ากัน
ไปพุ่นแล้ว
เบิ่งแล้วเอากัน
ดีแล้วก็มีผู้เดี๋ยวก็มีผู้ซอยเราดอก
ไปแล้วจะมาอยู่ข้างนอก
นั่นก็ ผู้ใหญ่ใจดี
ฮะ
เดี๋ยวก็มีผู้ซอยเราดอก
แถวฮักโรงเรียนเลย
หึ
แถวฮักโรงเรียนเลย
แถวฮักบ่ลูก
เป็นยังคือฮะล่มบ่ หรือมันออกเอง
มันออกเองมันเป็นแถวแมง
อ๋อ
กินข้าวลูก กินหลายๆแม่สิตุ้ยๆคือน้อง
สงสัยเพิ่นอิ่มโดนัทเลย กินหมดเลยบ่สองอันน่ะ
อิ่ม
เดี๋ยว
น่ะก็พอแล้ว
กินเลยนะแอป
กินโดนัทแหละพี่น้องเอ้ย
กินนมกินยาให้เด้อลูกเด้อ
เดี๋ยว
มันจะโยขึ้นฮะ ความน้อยก็คือเก่านะอ้นเนาะ จักสิเฮ็ดได้ได
มันจะสูงขึ้น
อยากให้ลูกอ้วนมันจักเฮ็ดได้ได
นั่งบ่กินข้าวพี่น้องบ่มักเพิ่น กินขนมใส่แล้วก็อิ่ม ถ้าบ่กินขนมแล้วใครแหน่พออีต้นมัน เคยกินบ่กิน
แห้งบ่กินเลย บ่ให้อังกินบ่กินเลยเฮ็ดได้ ลูกสาวเดียว ลูกสาวเพิ่นแฮงน้อยอยู่ ลูกสาวเดียว ลูกสาวคนงามของอีแม่
คันสิมีซีนมีหนังแล้วแม่นหมอนั่น
ผู้น้องแล้วสิไปก่อน เพราะว่าตอนเพิ่นยังน้อยๆแบบน้องนะก็เหี่ยวๆได้
เนาะ
คนบ่ได้ตุ้ยบ่ได้พีได้ นมแม่ก็หลายคือกัน หากนางกินจอดๆๆเช้า บ่ได้ดูดเอือกเอาเอือกเอากลืนเกือกเกือกเกือกคือหมอนี่
หมอนี่เอื้อกบ่
อันนั้นเอือกเอาเอือกเอาจนได้ยินเสียงเอือกกลืนเอือกเอือกเอือก อันนี้โอ้ยจอดจอดจอดปะเลย ดูดนมแม่ ดูดนมแม่ได้7 เดือน แม่ก็เอาออกแม่ไปเฮ็ดงาน กินนมงัวแดง จังว่าถ่ายยาก แข็งซื้อแนวมาสวนให้ แม่แกะให้นะ
เออแม่ว่ามันดิบ มันบ่สุก
สุกแล้ว อันเด้อพี่น้องเด้อกินหอยแครงมาเนี่ย อ้นน้อยอ้นใหญ่น้องลูก พี่น้องสลัดออกใหม่
หืม สลัดออกใหม่
สลัดออกใหม่คือหอมเปรย์พี่น้องคือหอมใบเลื่อย ที่จริงอ่ะบ่แม่นเลยพี่น้องเด้อสลัด
สลัดใหม่ เอา
มื้อแม่สิพาน้องไปเฮือนลุงลี่ไปลูก
ไม่หมักกัน
ไปมัดแขน
อืม
ลูกลุงลี่เกิด
คือหมัดไวเนาะ
หมักได้ไว
แม่แข็งแห้งบ่
เซาเบิดแล้วได้ กินน้ำเย็นได้ กินน้ำมนต์นะ
เขาถือธรรมเลยบ่
ถือธรรมมาเลย
กินน้ำ
บ่แม่นอันนั้น บ่แม่นอีหยัง
เพราะว่าอันลูกได้สะเกิดมาหั้นนะ บ่ได้ไปซักหืดซักยาบ่ เกิดมาปุ๊บ แม่นบ่ บ่พาไปโฮงบุตรโฮงหมอ
ว่าแม่นเหรอ เอาพาไปซักเลยค่ะ
เกิดปุ๊บเขาต้องซักเลย ซักยา
เอาพาไป
เข็มแรกเกิดนั่นเอง
ไปกับย่าเจ้า น้องแม่
แล้วก็หมอนัดไปซักแต่ละเดือนแต่ละเดือนอีก แต่ละเทื่อเนาะ
แล้วเจ้าถามเรา เราไปซักยาบ่ลูกเราแต่ละคน
ไปซัก
บ่ฮู้ มันก็บ่เห็นเป็นหยังเลยล่ะลูกเราก็เนาะ แข็งแรงเนาะ คนแต่กี้คนโบราณเลี้ยงกันแนวนั้นเนาะ
บ่ได้ซักยาบ่ ตะกี้ก็เนาะ ไผตะกี้มันบ่ได้ค่อยมีโรคมีภัยเด้ออ้น คู่มื้อนี้มีแต่โรค
โรคเคมี ซุมื้อนี่พี่น้อง
ปู่มาพี่น้อง
ปู่มาเลยพี่น้องเด้อ ปู่อ้น
ลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนเข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนเด้อจ้ะเด้อ
สบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย